โอ้ยมันหนึ่งสองเองนี่ง่ายๆปะหวะ <laughs> ง่ายๆปะหวะ
จำปุ่มไม่ได้
เออมันกดอะไรแล้ววะ แป๊บหนึ่ง
อ่า
ดู control ดิ
ข้าวได้แล้วข้าวได้แล้ว
อ่า
E เหรอไม่ใช่ E
เพื่อนไฟจะไหม้แล้
ไม่
ว ไฟไหม้
อ๋อ control ซ้าย เอา
control ซ้ายทำอะไร
เดี๋ยว control ซ้ายเพื่อนี่แป๊บหนึ่งนะ เพื่อใช้ของ
Control ซ้ายเพื่อใช้ของ ไม่ถนัดเลย กูถึงบอกเลยว่าสวิตช์ดีกว่า
เอาเราเอาเข้ายังไงอ่ะ
นั่นสินั่นแหละคำถาม น่าจะเทข้าวใส่จานที่มีสาหร่ายหรือเปล่านะ ไม่ใช่วัดหรือว่าเราต้องหั่นสาหร่ายก่อนนะ
ไม่น่านะหันเราคนเราจะหั่นสาหร่ายเหรอวะ
แล้วเราต้องทำยังไง
เราก็ไม่ต้องให้ตัวต้อง
ใส่จานหรือเปล่า
มันใส่ไม่ได้อะดิ
หรือ control ได้ไหม แบบ
control เนาะ
ไม่รู้อ่ะอืม
จบแบบไม่ได้อะไรเลย เป็นครัวที่เป็นครัวที่กระจอกที่สุดในจักรวาล
อย่างน้อยก็เท่านึงนะ โอ้ยมันหนึ่งสองเองนี่ง่ายๆปะหวะ ง่ายๆปะหวะ